สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อิ๋วอยู่ที่เมืองสตราบิงนะคะ ทักทายจากเยอรมันจ้า พอดีเราไปธุระมานะคะ ขับผ่านเมืองนี้แล้วเห็นคนเขาใส่ชุดประจำชาตินะคะ เห็นผู้หญิงใส่ชุด Dirndl นะ สวยๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ เราก็เลย search ดูข้อมูลนะคะ พอดีวันนี้นะ เป็นวันแรกที่มี Volksfest นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าไปดูงานกาชาดของเยอรมันกันค่ะ เราเดินเข้ามาทางด้านข้างนะคะทุกคน ในส่วนของงานนะคะ เขาจะแบ่งเป็นสองโซน โซนแรกก็คือโซน Exhibition นะคะ ก็จะเป็นงานโชว์นวัตกรรมต่างๆนะคะ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนสวนสนุกแล้วก็โซนเต็นท์เบียร์นะคะทุกคน ตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ ห้าโมงเย็น คนยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าตรงโซนนี้เขาเพิ่งเริ่มเปิดกันนะคะ ผู้คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาในงานนะคะ ก็จะใส่ชุดประจำชาตินะคะ ผู้หญิงก็จะใส่ Dirndl นะคะ ส่วนของผู้ชายก็จะใส่ Tracht มันดูเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะทุกคน เพิ่มความมีเสน่ห์ของงานกาชาดนะคะ ที่อิ๋วเรียกงานกาชาดเพราะว่ามันเหมือนงานกาชาดบ้านเราค่ะ บรรยากาศทุกอย่างเหมือนกันเลย ต่างกันแค่จะมีลานเบียร์นะคะ เต็นท์เบียร์ เต็นท์ใหญ่ๆ งานนี้นะคะมีเต็นท์ทั้งหมดเจ็ดเต็นท์นะคะทุกคน แล้วก็ผู้คนเขาก็แต่งชุดประจำชาติกันค่ะ น่ารักเลยทีเดียว มีเสน่ห์มากๆจ้ะ เดี๋ยวเราจะมันร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะหาเต็นท์นั่งกินก่อนนะคะ เพราะว่าอิ๋วหิวแล้ว ขาดไม่ได้ค่ะ มางานแบบนี้ต้องกินขาหมูเยอรมันค่ะ แล้วก็ดื่มเบียร์กันค่ะทุกคน เดี๋ยวหาที่นั่งกันก่อนนะคะ เต็นท์แรกจ้า ไม่มีที่นั่งฟรีเลยค่ะทุกคน หาเต็นท์ใหม่จ้า ที่นั่งเต็มนะคะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งดื่มกัน เป็นการพบปะสังสรรค์นะคะ แล้วก็ออกมาเดินหาอีกเต็นท์หนึ่งจ้า อ่า มาเต็นท์นี้เราได้ที่นั่งว่างนะคะ เดี๋ยวรอสั่งเบียร์จ้า ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ อันนี้ผู้ชายของอิ๋วนะคะ อืม นี่นะคะ เมนูนะคะ ของกินแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ เบียร์ก็จะแพงเป็นพิเศษนะคะ แก้วหนึ่งก็ สิบสองจุดห้า นะคะ สิบสองจุดห้า ออโร รวมค่าทิปไปอีกก็ประมาณ สิบสี่ ออโร อันนี้ก็จะเป็นของกินนะคะ ทุกคนดูถาดสิถาดใหญ่มาก เขาเสิร์ฟไหวได้ยังไงนะคะ นี่จานของมาแล้วจ้า ขาหมูเยอรมัน จานใหญ่ๆเลย ดูแก้วเบียร์ค่ะทุกคน ต้องยกสองมือค่ะ ยกมือเดียวยกไม่ไหว อ่า นักดนตรีก็เริ่มมาแล้วนะคะ เริ่มทำการแสดงจ้า ตอนนี้หนึ่งทุ่ม คอนเสิร์ตเริ่มหนึ่งทุ่มนะคะ เขาก็จะมาเปิดด้วยเพลงที่ชักชวนให้คนดื่มสังสรรค์กันค่ะทุกคน อ่า บรรยากาศประมาณนี้นะคะ การขึ้นไปยืนบนโต๊ะคือเป็นเรื่องปกตินะคะ ยืนบนโต๊ะบนเก้าอี้ เป็นงานสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้จ้ะ เราก็อิ่มแล้วนะคะ ออกมาเดินข้างนอก ดูเครื่องเล่น ยังร้อนอยู่นะทุกคน แฟนอิ๋วบอกอยากไปเล่นตรงนี้ แต่ว่าอิ๋วไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าใส่เป็นกระโปรงมา ก็เลยบอกว่าไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็จะเดินดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะ นี่เป็นอีกเต็นท์หนึ่งนะคะทุกคน นี่รถปั๊มเหมือนบ้านเราเลย ขับชนกันไปชนกันมา เปิดเพลงนะคะ นึกถึงบรรยากาศงานกาชาดบ้านเราเนาะ เหมือนกันเลยจ้า อืม ท้องฟ้าพระอาทิตย์เริ่มตกดินนะคะ ตอนนี้ประมาณสองทุ่มนะคะทุกคน ร้านรวงต่างๆก็เริ่มเปิดไฟนะคะ ได้บรรยากาศมากขึ้นจ้า <laughs> ผู้ชายเขินกล้อง นี่หนวดปลาหมึก เครื่องเล่นเยอะอยู่นะคะทุกคน หลากหลายมากจ้ะ นี่อีกเต็นท์หนึ่งจ้า บรรยากาศของงาน ผู้คนที่นี่เขาก็ดู enjoy มากนะคะทุกคน เหมือนแบบในแต่ละปีเขาก็จะเฝ้ารอ Volksfest นะคะ งานรื่นเริง
ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ยิ่งดึกเนี่ยคนก็ยิ่งเยอะนะทุกคน
เขาก็จะจัดกันช่วงหน้าร้อนถึงต้นฤดู
ตอนที่เรามาถึง
ใบไม้ร่วงนะคะทุกคน
งานเพิ่งเปิดนะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตอนนี้คือคนเยอะมาก
พอเข้าหน้าหนาวทุกคนก็จะเก็บตัวอยู่บ้านจ้ะ พอมีงานแบบนี้ทุกคนก็ออกมาจอยกันค่ะ ถึงแม้ว่าเอ่อค่าใช้จ่ายของกินในงานมันจะแพงกว่าปกตินะคะ แต่ว่าทุกคนก็ enjoy จ้ะ ตอนนี้อยู่พาทุกคนขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ มาดูกันจ้ะว่าวิวด้านบนมันจะเป็นยังไงนะคะ ดูคนสิ เหมือนมดเลยอะทุกคน ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะคะ ดูสิ ที่เปิดไฟตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของ fun fair แล้วก็เต็นท์เบียร์นะคะ ตรงงาน Exhibition เนี่ยเขาก็จะปิดประมาณ ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงหรือห้าโมงครึ่งเนี่ยค่ะ จำ จำอยู่จำเวลาไม่ได้ พอตอนเย็นคนเขาก็จะมาเดินตรงส่วนของ fun fair ตรงนี้นะคะ อันนี้วิวเมืองจ้า เมืองสตราบิง พอเราขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์นะคะ เราก็จะเห็นวิวเมืองแบบนี้เลยจ้ะ นี่สามทุ่มแล้วนะทุกคน
สามทุ่มค่ะ วิวจาก
ดูสิพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย
เอ่อชิงช้าสวรรค์นะคะ
ยังไม่ลับฟ้าเลยนะคะ แสงกำลังสวยเลยจ้า ในแต่ละตู้ก็จะนั่งได้ประมาณ แปดเก้า คนนะคะ ไม่เกิน สิบ คน เขาก็จะล็อกคนนะคะ ไม่ให้เกิน ดูสิทุกคน วิวจากด้านบน คนยังกระมดเลยจ้า นานๆทีเนาะ หนึ่งปี หนึ่งปีมีครั้งค่ะ แหม ลิ้นพันกันซะอย่างนั้นเลย เอ่อ ที่จอดรถก็จะมีบริเวณโดยรอบเลยนะคะ ทุกคนค่าจอดรถ หก ยูโรจ้ะ ดูดูซูมให้ดูคนใกล้ๆค่ะทุกคน คนเยอะจริงๆ ยิ่งดึกยิ่งเยอะ เบียร์เขาก็จะเสิร์ฟจนถึงเที่ยงคืนนะคะ โดยประมาณ ดูสิทุกคน นี่คือลานจอดรถแค่ฝั่งเดียวนะคะ ดูจำนวนรถ เยอะมาก คิดดูเขาได้ค่าจอดรถเท่าไหร่ คันละหกยูโร นี่อีกรอบนึงจ้า น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวลงจากชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็จะเข้าไปหาเบียร์ดื่มอีกสักแก้วนึงนะคะ แต่อิ๋วคงดื่มคนเดียว แฟนไม่ให้ดื่มค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องขับรถกลับนะคะ พลขับห้ามดื่มจ้า เพื่อความปลอดภัยนะคะ เข้ามาในเต็นท์อีกรอบนึง จะมีที่นั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยบรรยากาศของงานเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า